สำหรับผู้สมัครเอราวัณหมายเลข2นั้น จากห้อง 4/7 มีชื่อว่าพี่ฮอน แร่ทึกโรจนสุขสมบูรณ์เอราวัณหมายเลข2ประวัติด้านการเป็นผู้นำ พี่ฮอนจบจากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม ได้รับเกียรติให้เป็นหัวหน้าหมู่ลูกเสือและยังเป็นอาสาสมัครจราจรตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 บ้านพี่ฮอนทำธุรกิจส่วนตัวที่มีตัวย่อ ในตารางธาตุว่า AG ตัวผมนั้นมีนามว่าแร่ทึก ผมคิดนึกพัฒนาคณะสี แต่ก่อนอื่นขอแนะนำแฟมิลี่ บ้านผมนี้มีกันอยู่4 คน คนที่หนึ่งมีปัญหาปรึกษาได้ พ่อผมนั้นร่ำรวยและใจดี ชื่อธนากรโรจนสุขสมบูรณ์ ชื่อแม่นั้นเพราะพิงเป็นที่สุด ชื่อประดุจนางฟ้านางสวรรค์ คงสงสัยไหมชื่ออะไรกัน แม่ผมนั้นชื่อยุพิน ผมไม่ขอพูดอะไรมาก แต่อยากให้เชื่อใจของพวกผม ผมจะพาพวกเราไปให้จน สุดเสาธงเคียงคู่ธงโรงเรียน ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ฮอน เอราวัณหมายเลข2แร่ทึกโรจนสุขสมบูรณ์ครับ
เฉยๆอ่ะดูนี่ เราหยุดประชันกัน แล้วมาพัฒนาการเต้นกันเถอะ เหมือนอย่างที่ผมอยากพัฒนาคณะสี
โล สวัสดีครับ ผมนายแรกพึ่งโรจนะสุขสมบูรณ์ผู้ลงสมัครประธานคณะสีเอราวัณหมายเลข2ครับ นโยบายของผมกลายเป็นใกล้ชื่อของผมเองครับ ชื่อ On S Hope แปลว่าความหวัง ผมมาพร้อมกับความหวังที่จะพัฒนาคณะสีเอราวัณของเราครับ O Honesty Honesty แปลว่าความจริงใจ ผมพร้อมจะช่วยเหลือพี่น้องชาวเอราวัณทุกคนด้วยความจริงใจครับ และ N Never ถึงจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ผมก็ไม่เคยที่จะท้อแท้ต่ออุปสรรคนั้น และทำให้มันดีที่สุดครับ และสุดท้าย Honest Honest แปลว่าความซื่อสัตย์ผมจะพัฒนาคณะสีเอราวัณของเราด้วยความซื่อสัตย์และทำให้มันดีที่สุดครับ วันดูดิ3 4 9 9เนี่ย อาบาก้าเบอร์2เบอร์2 อาบาก้าเบอร์2เบอร์2 คูณวัน3 4 เอวัน 9 4 เบอร์2ขอบคุณครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่ฮอนแรกพฤกษ์โรจนสุขสมบูรณ์เอราวัณหมายเลข2